สวัสดีครับ ผมป๊อปปี้นิยมงูนะครับ วันนี้มีเหตุจงอางเข้าบ้านคนนะครับ แล้วก็เห็นว่ามันเดือยกันอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจงอางหรือว่าอะไรนะครับ ตอนนี้แต่รับแจ้งมาคือจงอางเนาะ ก็เดี๋ยวรอ ตอนนี้กำลังเร่งไปอยู่ครับกับน้องอาร์มนะครับ น้องอาร์มนิยมงู ก็เดี๋ยวถึงที่เกิดเหตุแล้วเราค่อยมาถ่ายกันต่อนะครับ ก็อันนี้ขอแค่นี้ก่อน
อยู่ในครับ
สิง เอาถือ ถือ สิง อาม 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 เตะไปนี่ ไปนี่ เฮ้ย ใคร อาม ตัว ไหนตัว ไอ้สองตัวอยู่ไหน
อยู่อย่างเงี้ย มันอยู่ในรูเนี้ย
โอเค โอเค ไม่เป็นไร เอา มีใครมีถุงไหม
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เอา
เอ้ย ไปแล้ว มึงหาคน
ไม่ใช่ครับ สิง สิง เอาถุงไม้ผมนะ ถุง อ่ะ อย่ามาถือไว้ก็ได้ อ่ะ ถือไว้ดิ สายแล้ว เจ็บนะ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เอา อ่ะ ไม่ครับ เดี๋ยวไปปล่อย เดี๋ยวพี่ดู เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวพี่ดูของเขาหน่อยครับ แล้วเรื่องแล้วไม่อยู่แล้ว น่าจะไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่ใช่ครับ สิ โอเค